เหตุใดอันนี้ทาง บิ๊กแจ๊สเนี่ยเลือกเลือกเขาเรียกว่าอะไรนะเลือกที่จะลาออกก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันกับทางคุณพยัคฆ์น้อยนะคะเดี๋ยวตอนนี้คุณพยัคฆ์น้อยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยรบกวนสอบถามให้เล่าวันนี้ให้เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องของบิ๊กแจ๊สที่ลาออกจากนายกอบจค่ะก่อนครบวาระอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลลึกๆอะไรไหมหรือเขาหวังผลอะไรหรือเปล่าในการเลือกตั้งคะพี่
ครับ ก็ เหตุผลลึกๆผมผมก็ไม่แน่ใจแต่เท่าที่เขาบอกเนี่ยผมมองลักษณะว่าเขาระมัดระวังตัวมากกว่านะครับ
ค่ะ
ระมัดระวังตัวในเรื่องของกฎกติกานะครับเรื่องกฎกติกาเรื่องการใช้งบประมาณ นะครับเรื่องการใช้งบประมาณอย่างที่บิ๊กแจ๊สนะครับหรือ
ค่ะ
พลตำรวจโทคำนวณวิทย์พูดนะครับว่า ไอ้นายกอบจเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาจะหมดวาระกันในวันที่สิบเก้าธันวา ปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้าธันวาปีปีนี้สิบเก้าธันวาที่จะถึงเนี่ยแล้วก็ต้องจัดการเลือกตั้งเนี่ยอยู่ในกรอบ สี่สิบห้าวันหรือหกสิบวันเลยเนี่ยฮะก็ประมาณอาจจะต้องจัดการเลือกตั้งสักประมาณ เดือนกุมภา นะครับภายในเดือนกุมภาอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ตอนนี้ ถ้า เหลือเวลาอีกหกเดือนเนี่ยก่อนที่จะหมดวาระเนี่ยก็คือหกเดือนนับจากนี้ไปหกเดือนถึงวันที่สิบเก้าธันวาเนี่ย การใช้งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีข้อจำกัดมันเบิกจ่ายอะไรลำบากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยลำบากนะครับพูดง่ายๆว่าใช้งบอะไรเนี่ยไม่ได้เลยเพราะกฎระเบียบเลือกตั้งเนี่ยการเมืองท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างหยุมหยิมนะครับแล้วอย่างที่บิ๊กแจ๊สพูดเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาเขาคาดการณ์นะครับจากไอ้สภาพภูมิอากาศที่มันร้อนจัดๆเนี่ยนะครับอากาศร้อนจัดๆยังไม่มีฝนเนี่ยแต่เขากลัวว่าจะถึงหน้าฝนเนี่ยน้ำจะท่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับปัญหาน้ำท่วมจะมีและปทุมธานีก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับถ้าเราจำภาพได้เมื่อปีห้าห้าห้าสี่เนี่ยครับ
ค่ะ
ปทุมธานีก็ถือว่าวิกฤตหนักเลยละหลังจากนั้นปีห้าห้าห้าหกก็มีบางส่วนของปทุมธานีน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
แต่น้ำท่วมแล้วเนี่ยถ้านายกอบจถ้ายังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมันเบิกจ่ายไม่ได้เนี่ยขอโทษดีนะภาษาชาวบ้านก็เรียกกันโดนชาวบ้านด่านะนะครับ
อืม
โดนชาวบ้านด่าเพราะว่าอีกหกเดือนเนี่ยก่อนจะหมดวาระมันเบิกจ่ายอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะหามีข้อกล่าวหาว่าไป เขาเรียกอะไรอ่ะซื้อเสียงล่วงหน้า เอา
อืมค่ะ
เอาเปรียบเอาเปรียบคู่แข่งหรือเปล่านะครับตุนคะแนนหรือเปล่า
ค่ะ
ไปแจกถุงยังชีพนะครับไปทำเขื่อนไปทำเอากระสอบทรายไปวางอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับอันเนี้ยอย่างที่บิ๊กแจ๊สแกพูดเนี่ยว่ากฎระเบียบมันหยุมหยิมหกเดือนก่อนที่จะถึงวันที่สิบเก้าธันวาเนี่ยมันใช้งบประมาณไม่ได้นะครับใช้งบประมาณไม่ได้แล้วเขากลัวน้ำท่วมเนี่ยครับร้อนๆแบบนี้จะถึงเวลามันตกมันตกท่วมเลยนะครับก็เขาก็เลยหารือกับในบรรดาจังหวัดภาคกลางเนี่ยเมื่อวานผมเห็นมีมีสามจังหวัดนะที่บิ๊กแจ๊สพูดอยู่เนี่ยก็มีที่ที่นครสวรรค์นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าแล้วก็อ่างทองนะครับผมเชื่อว่าสองจังหวัดเนี่ยเขาคงออกลาออกตามแน่นอนนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
จังหวัดอื่นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ายังยังไม่เห็นว่าจังหวัดไหนจะออกตามบิ๊กแจ๊สหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือมีนครสวรรค์มีอ่างทอง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีมีปทุมธานีของบิ๊กแจ๊สเมื่อวานเนี่ยก็คงคงลาออกกันชัดเจน
ค่ะ อืม
อันดับแรกคือเรื่องงบประมาณลำบาก
ค่ะ
สองบิ๊กแจ๊สพูดถึงเรื่องการแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดปทุมธานีนะครับเขาก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดนะครับชิงถ้วยพระราชทานสามถ้วย
ค่ะ อาใช่ๆ ค่ะ
ซึ่งจะจัดจะจัดเราเราวันที่ห้าธันวานะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าจัดก่อนครบวาระอบจเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกก็ติดเงื่อนไขหกเดือนนี่แหละว่านายกอบจเนี่ยจะใช้งบประมาณจะไปออกตัวอะไรมากเนี่ยเดี๋ยวก็โดนร้องเรียนนะครับเดี๋ยวก็โดนสอบนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งซึ่งบิ๊กแจ๊สพูดนะครับว่าติดเรื่องงานใหญ่ของจังหวัดก็คืองานแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ห้าธันวานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สามก็คือการเลือกตั้งสวนะครับก็กลัวนะครับสวเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนเลือกนะเที่ยวนี้นะครับมันไม่ได้ประชาชนทั้งประเทศเลือกแต่ผู้สมัครแต่ละกลุ่มสาขาอาชีพเนี่ยเขาเลือกกันเองนะครับแล้วก็งานนี้เขาก็มองว่าจะมีปัญหาการหัวคะแนนการซื้อคะแนนกันเองเนี่ยในกลุ่มผู้สมัครเนี่ยสูงนะครับ
ค่ะ
อาจจะวิ่งหาคนล็อบบี้คนโน้นคนนี้อะไรก็แล้วแต่บิ๊กแจ๊สก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยู่ในตำแหน่งดีกว่าอย่าไปยุ่งผมไม่ยุ่งกับเรื่องสวที่จะเลือกตั้งกัน
อืม
หลังจากวันที่อะไรอ่ะ
สิบ
สิบสามพฤษภานี้ไปแล้วเนี่ยบิ๊กแจ๊สก็เลยชิงลาออกก่อนไม่ยุ่งกับสวนะครับไม่ยุ่งกับเลือกตั้งไม่โทษทีไม่ใช้คำว่าเลือกตั้งไม่ได้เลือกสวนะครับบิ๊กแจ๊สไม่บอกว่าเขาไม่ยุ่งกับเลือกการเลือกสวดีกว่าเพราะมันไม่ใช่การเลือกตั้งนะครับเป็นเลือกกันเองระหว่างกลุ่มผู้สมัครนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาหาบิ๊กแจ๊สในฐานะผู้มีบารมีของปทุมธานีนะครับบิ๊กบิ๊กแจ๊สก็เลยหลบดีกว่า
หนีก่อนละ
ไม่ยุ่ง กับใครนะครับอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสามเหตุผลที่ที่ก็พอรับฟังได้นะครับ
อ๋อ
เรื่องงบประมาณใช้งบไม่ได้นะครับสองเรื่องไองานแข่งเรือนะครับวันที่ห้าธันวาเดี๋ยวจะไปออกตัวเดี๋ยวจะโดนออกตัวมากเนี่ยคนร้องเรียนสามก็คือการเลือกตั้งสวนะครับอันนี้คือเป็นสามเหตุผลหลักก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็รับฟังได้ครับผม
อืม ไม่ได้แบบ ต้องการที่จะเอาชิงชิงชิงคู่แข่งก่อนว่าเอ้ยพรรคอื่นหรือคู่แข่งคนอื่นเขาเตรียมตัวไม่ทันฉันประกาศเลยอย่างนี้ไหม
ไม่หรอกครับผมว่าผมว่าอยู่ในตำแหน่งผมว่าอาจจะทำงานได้ด้วยซ้ำนะผมผมโดยส่วนตัวผมผมยังไม่ลาออกนะ
อืม ค่ะ
ก็ก็มองกันคนละมุมอ่ะนะผมผมโดยส่วนตัวผมมองผมอยู่ไปถึงครบวาระเลยดีกว่าผมผมไม่ชิงลาออกก่อนหรอกครับก็แล้วแต่มุมมองความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าอยู่ในตำแหน่งเนี่ย มีโอกาสได้เปรียบคู่แข่งมากกว่ายังไม่ใช้งบอะไรไม่ได้ก็จริงแต่ว่าทำงานได้นะครับก็อธิบายให้ให้ประชาชนเข้าใจได้ส่วนตัวผมนะผมยังไม่ลาออกครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยคะ ในประเด็นที่สองเนี่ยฝากถามว่ากระแสข่าวที่บิ๊กแจ๊สจะลงสมัครนายกอบจ.สมัยหน้าในสีเสื้อของพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะ
ครับ
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าหลังจากเลือกตั้งใหญ่ค่ะ
คือ ครับ ครับ อ๋อไอไอเลือกตั้งที่ว่าปทุมธานีสีส้มทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ครับผมคือคือเรื่องนี้นะต้องยอมรับนะว่ามันมันเป็นเรื่องของการตบมือข้างเดียวไม่ดังนะ
อื
นะครับ
ม
อย่าลืมว่าตอนนี้ปีนี้สิงหาปีนี้เนี่ยบิ๊กแจ๊สเนี่ยคุณคำรณวิทย์เนี่ยอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วต้องไปถามพรรคก้าวไกลเขาด้วยว่าเขาจะเอาคุณคำรณวิทย์หรือเปล่า นะครับ
ค่ะ
อย่าอย่าอย่าถามคุณคำรณวิทย์อย่างเดียวว่าจะไปอยู่ก้าวไกลหรือใครมามาทาบทามหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องถึงเวลานั้นเนี่ยต้องถามพรรคก้าวไกลด้วยว่าเขาเขาจะเอาคุณคำรณวิทย์หรือเปล่านะครับ
อืม
มันมีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างที่ชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการระดับสูงนะครับก็มีการปล่อยกระแสข่าวนะครับว่าจะลงของในนามก้าวไกลก้าวไกลนะครับที่ชลบุรีนะครับปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยเจ้าตัวออกมาพูดเลยไม่เอาเขาเขาเขาไม่ได้ไปอยู่กับก้าวไกล
อืม
มันมองได้สองแง่ว่าหนึ่งคือก้าวไกลไม่เอาเขานะครับ
ค่ะ
มันมองได้สองแง่ว่าก้าวไกลก็ไม่ได้เอาเขาสองก็คือพอพอเขารู้ว่าก้าวไกลไม่เอาเขาเขาประกาศตัวไม่เอาก้าวไกลมั่งนะครับ
อืม
มันมองได้หลายมุมนะครับต้องถามว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับเหมือนเหมือนกรณีที่เชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับกรณีที่เชียงใหม่อดีตอดีตสสเพื่อไทยเนี่ยนะครับลาออกจากพรรคเพื่อไทยลาเพื่อจะไปสมัครนายกอบจเที่ยวนี้ของเชียงใหม่เขาก็อยากจะลงก้าวไกลแต่สุดท้ายก้าวไกลไม่เอาเขานะครับ
ค่ะ อื
อันเนี้ยต้องดูว่า
ม
ก้าวไกลเอาบิ๊กแจ๊สด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม
บิ๊กแจ๊สเอาก้าวไกลหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกว่าอย่าลืมว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยสิงหาเนี่ยบิ๊กแจ๊สอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วไม่ใช่น้อยๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็เลือกตั้งเนี่ยปทุมธานีเนี่ยอย่างที่อย่างที่น้องบอกเนี่ยนะปทุมธานีส้มทั้งจังหวัดถูกต้องครับ ปทุมธานีสสเจ็ดเขตนะครับ
ค่ะ
เจ็ดเขตถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดขนาดใหญ่เจ็ดเขตมีสสได้เจ็ดคนแต่ว่าบริบทของการเลือกตั้งสสกับเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เขตเนี่ยมันพื้นที่นิดเดียวนะครับเจ็ดเขตเนี่ยพื้นที่น้อยแต่ว่านายกอบจเนี่ยมันเลือกกันทั้งจังหวัดนะครับ
อืม
ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าก้าวไกลอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันสำหรับคนก้าวไกลเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่เขตมันใหญ่ขึ้นมันทั้งจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ ค่ะ
นะครับไม่ได้ซอยย่อยเป็นเจ็ดเขตเหมือนสสที่ก้าวไกลฟ้ามาได้หมดของปทุมธานีนะครับ
อืม ค่ะ
อันนั้นผมจึงบอกว่าต้องถามก้าวไกลว่าจะเอาบิ๊กแจ๊สหรือเปล่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะไปอยู่กับก้าวไกลนะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องต้องฟังต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่ายเดี๋ยวพี่แจ๊สบอกโอ้ยผมยังไม่เคยพูดเลยว่าผมจะไปอยู่ก้าวไกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาผมก็เชื่อว่าเขายังไม่ได้พูดแต่เราเนี่ยไปยัดเองว่าเห็นว่าไอ้ส้มเนี่ยมันคุมทั้งจังหวัดปทุมธานีเจ็ดเขตนะครับ
อืม
ก็ต้องถามไปถามก้าวไกลด้วยว่าเขาเอาบิ๊กแจ๊สหรือเปล่าบิ๊กแจ๊สจะเอากับก้าวไกลหรือเปล่าครับผม
อืม ค่ะ พี่พยัคฆ์น้อย เหตุผลหนึ่งที่คิดว่าบิ๊กแจ๊สน่าจะไม่ไปก้าวไกลเนี่ย เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ดีกับทางคุณทักษิณหรือเปล่าคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็เหมือนสนิทกันใช่ไหม มีวลงวลีเด็ดมีวันนี้เพราะพี่ให้อะไรอย่างนี้
ครับ ครับ ครับคือคืออย่าลืมว่าไอ้ความสนิทก็สนิทนะแต่ว่ายังไงอ่ะสนิทเพราะว่าเขาเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นพี่รุ่นน้องกันมานะครับ
ค่ะ อืม
พันตำรวจเอ่อดรทีดรทักษิณเนี่ยเขานักเรียนนายร้อยรุ่นยี่สิบหกนะครับ
ค่ะ
อ่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยรุ่นสามสิบนะครับอ่าบิ๊กแจ๊สเข้านักเรียนนายร้อยปีหนึ่งเนี่ยอ่าคุณทักษิณเนี่ยอยู่ปีห้าแล้วเกือบจะจบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เรียกกันว่าสี่ห่างกันสี่ห้ารุ่นนะครับก็ถือว่ามีความรู้จักคุ้นเคยสนิทสนมกันมานะครับอ่าบิ๊กแจ๊สรับราชการก็อยู่ในช่วงที่อ่าอ่าดรทักษิณเนี่ยก็เรียกอะไรอ่ะเป็นนายกเป็นอะไรก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก็อะไรแหละมีวลีมีวันนี้พ่อพี่ให้นะครับอะไรต่างๆนานาคือถามว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเขาก็สนิทกันนะครับโดยสนิทกันในฐานะนักเรียนนายร้อยรุ่นพี่รุ่นน้องนักเรียนเตรียมทหารรุ่นพี่รุ่นน้องกันมานะครับคนเคยรู้จักกันมาแต่ว่าอย่าลืมว่าการเลือกตั้งนายกอบจครั้งที่แล้วนะครับบิ๊กแจ๊สก็ไม่ได้สวมเสื้อไทยเพื่อไทยลงนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บิ๊กแจ๊สเขาเขาเป็นอิสระของเขาเขาประกาศชัดเจนว่าเขาลงสมัครในนามนายกอบจในนามอิสระนะครับ
อืม
ปราศจากอะไรของพรรคเพื่อไทยนะครับก็อาจจะมีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยไปช่วยหาเสียงบ้างนะครับแต่บิ๊กแจ๊สไม่ได้แบกพรรคเพื่อไทยไปหาเสียงนะครับก็อันนี้ก็ต้องฝากไว้ว่าอย่าลืมว่าบิ๊กแจ๊สคราวที่แล้วเขาก็ไม่ได้แบกพรรคเพื่อไทยไปหาเสียงจนเขาได้นายกอบจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาถึงการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาเนี่ยบิ๊กแจ๊สเนี่ยพูดตรงๆก็ไม่ได้ช่วยพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้พึ่งบิ๊กแจ๊สนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ที่ผมรู้มาชัดเจนแต่ความรู้สึกส่วนตัวสนิทสนมความเคารพนับถือความเป็นพี่น้องกันเนี่ยเขามีแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แต่บิ๊กแจ๊สกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่บิ๊กแจ๊สเลือกนายกอบจแล้ว
อืม
ต่อลามมาถึงการเลือกตั้งสส ปีที่ปีหกหกที่ผ่านมาบิ๊กแจ๊สไม่ได้ช่วยเพื่อไทยเท่าไหร่เพื่อไทยก็ไม่ได้พึ่งบิ๊กแจ๊สอะไรเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อืม
การเมืองมันเป็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าผมเชื่อว่าเที่ยวหน้าเนี่ยบิ๊กแจ๊สส่วนตัวนะผมเชื่อว่าบิ๊กแจ๊สก็ไม่ได้เป็นอิงกับเพื่อไทยบิ๊กแจ๊สก็คงจะไม่อิงกับก้าวไกลนะครับเขาผมเชื่อว่าเขาลงเป็นอิสระเหมือนเดิมของเขานะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ไปข้ามเรื่องบิ๊กแจ๊สไปต่อกันที่ทัวร์นกขมิ้นของนายกเศรษฐากันดีกว่าค่ะพี่
ครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าจะมีการจัดเตรียมทัวร์นกขมิ้นสี่บุรี
ครับ
รวมถึงยังมีการจัดเตรียม จัดรายการนายกพบประชาชนด้วย พี่พยัคฆ์น้อย อันนี้มันจะดูแล้วมันเหมือนการจัดบริหารบ้านเมืองของคณะเดิมไหมคะ อ่ะพูดง่ายๆเมื่อก่อนในอดีตเนี้ยเคยมี
ก็ก็ ก็พูดตรงๆก็เหมือนคนก็มองไปถึงยุคคุณทักษิณนะครับไอ้ทัวร์นกทัวร์ทัวร์นกขมิ้นอะไรต่างๆนานาก็
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ก็เป็นไปได้ก็ไม่ได้แปลกอะไรการไปพบนายกไปพบประชาชนไปดูปัญหาชาวบ้านนะครับแล้วก็ที่ว่าสี่บุรีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการจัดครม.สัญจรเที่ยวนี้วันที่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
สิบสี่ สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยเขาที่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีเนี่ยจังเป็นจังหวัดที่พรรครวมไทยสร้างชาติเขาเลือกนะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่นายกเลือกหรือว่าพรรคพรรคพรรคเพื่อไทยเขาเลือกนะครับคราวที่แล้วเนี่ยไอ้ครม.สัญจรที่พะเยาเนี่ย คุณธรรมนัสพรรคพลังประชารัฐเป็นคนเลือกแล้วมาเที่ยวนี้คิวของ พรรครวมไทยสร้างชาติเขาเลือกเพชรบุรีนะครับ
อืมค่ะ
วันที่สิบสี่ก็อย่างที่บอกแหละก็ก่อนสิบสี่นายกก็มีคิวจะไปแหละสุพรรณบุรี กาญจนบุรี
กาญจนบุรี ค่ะ
ราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีก็สี่บุรีอย่างที่น้องว่านะครับสี่จังหวัดก็ก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าโทษทีนะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ไปค้างคืนมันมันจังหวัดใกล้ๆอ่ะ
ค่ะ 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 อืม
กรุงเทพร้อยกว่ากิโลไม่ถึงร้อยกิโลอ่ะตรงนี้เองใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็ก็เป็นไปได้เพราะว่านายกก็ชอบลงพื้นที่ต่างจังหวัดอยู่อะไรอยู่แล้วเวลาเวลาครม.สัญจรเขาก็ไปสัญจรจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงกับจังหวัดที่เป็นเป็นที่ตั้งของครม.สัญจรอยู่แล้วนะครับแล้วเที่ยวนี้เพชรบุรีอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาไปเริ่มจากสุพรรณก่อนนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ไปสุพรรณแล้วไปเมืองกาญไปเมืองกาญแล้วมาราชบุรีก็เข้าเพชรบุรีแล้วมันใกล้ๆกันแค่นั้นเองผมว่าวันหนึ่งเขาสามารถเดินทางไปไปได้หลายที่อ่ะไปได้หลายจุดของจังหวัดนั้นๆเนี่ยครับเพราะว่ามันมันพื้นที่มันใกล้นะครับ
อืม อืม อืม
ก็เป็นไปได้แล้วก็แนวโน้มก็อาจ ไอ้ครม.สัญจรครั้งต่อไปเนี่ยต่อจากเพชรบุรีก็อาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับก็ถือว่าผมว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนน่ะได้เห็นนายกไปเห็นปัญหาในพื้นที่เขาอะไรประมาณนี้นะครับจะไปรอหน่วยงานราชการรายงานเนี่ยผมว่ามันก็ช้าแต่ว่านายกไปเห็นพื้นที่นะครับปัญหาถนนปัญหาคลองส่งน้ำไอ้ราคาพืชผลเกษตรหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีที่นายกไปเห็นด้วยตาตัวเองครับผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นนายก เอ่อ ทอดไข่เจียวอะไรให้เราทานบ้างไหมคะพี่ รอบนี้
ก็ก็ก็เป็นไปได้นะแต่ผมเชื่อว่าไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอีเวนต์แบบนี้ผมว่านายกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยได้ต้องการเท่าไหร่นะครับไอ้ไอ้อีเวนต์ทอดไข่ผัดกะเพราอะไรพวกนี้ผมว่า
ค่ะ
มันนายกไม่ผมว่าเขาไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับแล้วแล้วไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นด้วยเพราะมันยังโทษทีนะน้ำมันยังไม่ท่วมอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับ
<laughs>
น้ำมันยังไม่ท่วมจะไปผัดกะเพราทอดไข่เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่หรอกนะครับ
ค่ะ
ผมว่าผมว่านายกเขาคงไม่ไม่ไม่ถนัดอีเวนต์อย่างนี้เท่าไหร่นะครับแต่ให้ไปดูจังหวัดหนึ่งผมว่านายกวันหนึ่งแกไปได้ผมว่า
อืม
อย่างสมมุติถ้าไปสุพรรณเนี่ยผมเชื่อว่านายกแกสามารถไปได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่ห้า จุดของสุพรรณบุรีสมมุติถ้าไปสุพรรณบุรีนะ
อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาไปได้หลายจุดนายกเลือกที่จะไปแบบนี้มากกว่าเลือกที่จะไปแบบเฮ้ยไปรอทอดไข่เจียวไปรอผัดกะเพรา แจกชาวบ้านผมว่ามันไม่ใช่นายกคนปัจจุบันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะยังไม่ถึงฤดูกาลน้ำท่วมอย่าไปทำอย่างนั้นเลยครับผม
อืม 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 ค่ะ แล้วเห็นมีจัดรายการนายกพบประชาชนด้วย ซึ่งอันนี้เหมือน
ครับ
เหมือนวางแพลนมา คล้ายๆครั้งที่แล้วไหมคะ ที่ทางคุณทักษิณก็มีจัด ทางคุณยิ่งลักษณ์ก็มีจัด เหมือนเป็นรูปแบบเดียวกันไหมคะ
ก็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 เหมือนกันฮะเพราะคุณทักษิณก็เรียกว่าโด่งดังในยุคนั้นนะครับไอ้นายกพบประชาชนเนี่ยคุณทักษิณเขาจัด
อืม ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทุกวันเสาร์นะครับผมผมโทษทีนะถ้าผมคาดเคลื่อนนะเขาจัดเขาจัดทุกทุกสัปดาห์แล้วก็มาคุณสมัคร
ค่ะ ทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์ค่ะพี่ ใช่
สมัครศูนย์ทรเวชก็ทำนะครับก็ทุกสัปดาห์เหมือนกันเรียกว่าคนติดกันเยอะนะครับคนติดกันเยอะแต่นี่ดูดูแพลนของนายกเขาบอกว่าเดือนละครั้งเนี่ยนะครับยังไม่ถึงยังไม่ถี่ขนาดสัปดาห์ละครั้งนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อย่าลืมว่ายุคนี้ เพื่อไทยเนี่ยเขาคุมกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยคุมกรมประชาสัมพันธ์รัฐมนตรีที่จะดูแล กรมประชาสัมพันธ์ดูแลอสมทก็คือรัฐมนตรีคนใหม่สสน้ำเนี่ยครับรัฐมนตรีอะไรอ่ะจิราพรสินธุไพรเนี่ยที่จะเข้ามาที่จะถวายสัตว์วันนี้
ค่ะ อืม
เขาเขาจะมาดูไอ้กรมประชาสัมพันธ์มาดูแลกำกับดูแลอสมทดังนั้นก็ก็เป็นไปได้ก็นายกก็สัปดาห์ละครั้งนะครับ
ค่ะ
นายกพบประชาชนนะครับก็ไปเดือนหนึ่ง ไปพูดไปเห็นไปเจออะไรมานายกอยากจะทำอะไรเนี่ย คือคือถือว่าไม่เยอะหรอกเดือนละครั้งเพราะยุคอย่างที่บอกคุณสมัครคุณทักษิณเนี่ยเขาเขาทุกสัปดาห์เลยนะครับก็เรียกว่าเขาพูดเก่งเขามีข้อมูลมีอะไรก็แล้วแต่ต่อไปก็อาจจะนายกเศรษฐาพูดบ่อยๆอาจจะสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับจากแทนจากเดือนละครั้งก็เป็นไปได้ครับเพราะเพราะอย่างที่บอกอะเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เขาคุมกำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็อสมทอยู่โดย
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณธีราพรสินธุไพรเนี่ยรัฐมนตรีคนล่าสุดเนี่ยครับผม
ค่ะ
ค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยคะช่วยเล่าเรื่องที่เขียนในคอลัมน์คอลัมน์มองรอบทิศค่ะ ชื่อตอนผลประโยชน์ประโยชน์กากของเสียให้ให้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็มันเรื่องของไอ้ที่เราพูดกันมาเนี่ยเกือบสองเดือนแล้วมั้งเรื่องกากแคดเมียมเนี่ยครับกากแคดเมียมซึ่งมันมีมีพิษมีอันตรายเนี่ยไอ้ที่มันขนจากจังหวัดตากเนี่ยนะครับหมื่นหมื่นห้าพันตันมากระจายอยู่สมุทรสาคร
ค่ะ
ชลบุรีระยอง ก็หลังสุดก็ได้ข่าวว่าไปโผล่ที่อยุธยานะครับ
ค่ะ
ก็มันก็มีโรงงานมีโกดังเก็บแล้วสุดท้ายก็ไฟไหม้นะครับไฟไหม้ที่ ระยอง ไฟไหม้ที่อำเภอภาชีนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับไอ้กากแคดเมียมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมันจะเกี่ยวข้องกับสามสามคนนะครับ
ค่ะ
สามคนคนแรกก็คือโรงงานต้นทางนะครับโรงงานต้นทางที่ทำให้เกิดมีกากของเสียก็คือแคดเมียมก็คือที่จังหวัดตากนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือโรงงานต้นทางสองก็คือคนขนย้ายนะครับ สามก็คือคนที่ขนอ่าคนกำจัดนะครับ ผมพูดถึงเรื่องใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตเนี่ย สามกระบวนการเนี่ยทั้งต้นทางทั้งคนขนทั้งคนกำจัดเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีใบอนุญาตจากกรมโรงงานของกระทรวงอุตสาหกรรมหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวไอ้เรื่องเงินเงินทองทองนะครับจะขอใบอนุญาตแต่ละใบเนี่ยมันต้องมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็เลยต้องฝากรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ยให้ไปช่วยดูแลนะครับไอ้คนกำจัดนะครับคนกำจัดกากอุตสาหกรรมอันตรายพวกนี้นะครับมันมีประเภทประเภทห่วยๆอ่ะนะครับแต่ได้ใบอนุญาตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีมีการต่อใบอนุญาตให้เขานะครับแล้วก็ไปไปเอาไอ้กากอุตสาหกรรมเนี่ยกากแร่ที่มันอันตรายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันไปกำจัดไม่ได้มาตรฐานนะครับ เอาขนมาแล้วเนี่ยคุณเอาไปกำจัดไม่ได้มาตรฐาน นะครับสองคือขนมากำจัดแต่ไม่กำจัดนะครับ
ค่ะ
หรือเอาไปฝังกลบนะครับหรือเอาไปเก็บไว้ในโกดังที่เราเห็นเนี่ยสมุทรสาครกรุงเทพระยองอะไรต่างๆเนี่ยมันเอาไปเก็บไว้ในโกดังเฉยๆถึงเวลาก็
ค่ะ
มีไฟไหม้ปริศนาเนี่ยเอาง่ายๆนะครับถึงเวลาก็ไฟไหม้นะครับหรือบางทีเนี่ยแย่ไปกว่านั้นก็คือขนไม่กำจัดหรอกแต่เอาไปทิ้งในที่รกร้างว่างเปล่าของชาวบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
แอบไปทิ้งนะครับดังนั้นผมจึงต้องบอกกระทรวงอุตสาหกรรมว่าต้องดูแลเรื่องใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตของ โรงงานต้นทางของคนขนคนกำจัดนะครับให้ดีโดยเฉพาะคุณไอ้พวกบริษัทกำจัดเนี่ยหรือโรงงานที่กำจัดกากของเสียเนี่ย
ค่ะ
มันต้องได้มาตรฐานจริงๆนะครับไม่ใช่เอาไอ้พวกโรงงานห่วยๆมาทำนะครับสุดท้ายเนี่ยมันไม่มันก็ไปกำจัดแบบไม่ได้มาตรฐานหรือเอาไปทิ้งเอาไปฝังกบเอาไปเก็บซ่อนไว้ในโกดังถึงเวลาก็เผาโกดังอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็เลยต้องฝากไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมให้ดูแลเรื่องใบอนุญาตอย่าให้มีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ครับผม
ค่ะ โอเค ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นความเห็นของทางคุณพยัคฆ์น้อยนะคะ